ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ แบบแลนสไลด์ ขนลุกวานนี้ สิบแปด มกราคม พรรคเพื่อไทยยกทัพใหญ่ไปหาเสียงที่นนทบุรี อุ๊งอิ๊งแพทองธารพูดเรื่องแลนสไลด์ซ้ำแล้วซ้ำอีก เอาจริงๆก็มีความเป็นไปได้ที่พรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ เพราะองค์ประกอบน่าจะครบแล้ว หลักๆคือการกดปุ่มจากดูไบ เลือกตั้งประเทศไทยอิทธิพลจากดูไบยังแรงอยู่ครับ ที่เป็นเช่นนั้นก็รู้อยู่กันดีแล้วไม่ต่างจากการเลือกตั้งจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เท่าไหร่นัก ปีนั้น ยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เป็นนายกแบบงงๆ ปีนี้ก็อีรอบเดิม อุ๊งอิ๊งอาจได้เป็นนายกไปแบบงงๆเหมือนกัน เปล่าดูถูกหรือบูลลี่ครับ การทำงานการเมืองมันมีขั้นตอนของมัน ประเภทจู่ๆโผล่มาเขาเรียกว่าหุ่นเชิด แต่อุ๊งอิ๊งดีกว่ายิ่งลักษณ์หน่อยตรงที่มีเวลาเตรียมตัวมากกว่า มีที่ทางในพรรคเพื่อไทยชัดเจนกว่า คือเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ขณะที่ยิ่งลักษณ์ไม่มีตำแหน่งอื่นนอกจากผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่หนึ่ง ฉะนั้นหากวัดประสบการณ์ทางการเมือง อุ๊งอิ๊งขี่อาปู ยิ่งลักษณ์เป็นนักการเมืองได้ สี่สิบเก้า วันก็ได้ตำแหน่งนายกไปครอบครอง ส่วนอุ๊งอิ๊งเริ่มเข้าพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนั้นนั่งเก้าอี้ประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยพร้อมกับคำปราศัย ดิฉันสัมผัสการเมืองตั้งแต่ แปด ขวบ ตอนนั้นคุณพ่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ตอนอายุ เก้า ขวบ พ่อเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรม จากนั้นอีก สาม ปี พออายุ สิบสอง ปี พ่อก่อตั้งพรรคไทยรักไทย ชื่อพรรคนั้นยังอยู่ในใจเสมอ ถัดมาวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย เมื่อยกระดับเป็นหัวหน้าครอบครัว คำปราศัยก็เปลี่ยนไป อำนาจรัฐเท่านั้นที่จะเป็นทางออกในเวลานี้ และเป็นจุดที่พรรคเพื่อไทยต้องไปให้ถึง ยืนยันว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยจะเติมเงินในกระเป๋าให้พี่น้องประชาชนได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอีกครั้ง ทักษิณชินวัตรปูทางให้ลูกสาวอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และเพื่อไทยแลนสไลด์คือหนึ่งในนั้น ก่อนจะไปถึงแลนสไลด์ออกจะงงอยู่บ้างกับความรู้ทางการเมืองของอุ๊งอิ๊ง เพราะมีบางอย่างคล้ายกับยิ่งลักษณ์ การก้าวข้ามความขัดแย้งเป็นเรื่องดีแต่เรายึดหลักประชาธิปไตยและเราหาเสียงแบบแลนสไลด์ เป็นคำให้สัมภาษณ์ของอุ๊งอิ๊งครับ อ่านผ่านๆดูเหมือนไม่มีอะไร แต่สังเกตดีๆเหมือนท่องมาเป็นวลีเหมือนจะมีความหมายแต่ก็ไม่ได้มีความหมายให้เข้าใจว่าที่พูดนั้นเป็นเรื่องเดียวกัน และนี่จะเป็นจุดอ่อนของอุ๊งอิ๊งที่ยิ่งลักษณ์เคยประสบมาแล้ว ประเทศซิดนีย์จังหวัดหาดใหญ่ครับ ครับเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พรรคพลังประชาชนได้สสสองร้อยสามสิบสามที่นั่งเป็นสสแบ่งเขตเลือกตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าที่นั่ง เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทยได้สสสองร้อยหกสิบห้าที่นั่ง ได้สสแบ่งเขตเลือกตั้งสองร้อยสี่ที่นั่ง ถัดมาเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคเพื่อไทยได้สสหนึ่งร้อยสามสิบหกคนทั้งหมดเป็นสสระบบเขตเลือกตั้ง แม้จะเป็นเพราะระบบการเลือกตั้งที่เปลี่ยนไป รวมทั้งยุทธศาสตร์แตกแบงค์พันผิดพลาดพรรคไทยรักษาชาติถูกยุบ ทำให้พรรคระบอบทักษิณได้สสน้อยกว่าที่ประเมินไว้ อย่าลืมว่าปัจจัยหลักจริงๆของการพ่ายแพ้มาจากพรรคเพื่อไทยแตก ย้อนกลับไปวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีนักการเมืองกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเปิดตัวกับพรรคพลังประชารัฐ ในวันนั้นมีทั้งอดีตสสจากพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชนพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยและพรรคชาติไทยพัฒนา รวมถึงอดีตแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หมายความว่าส่วนที่หายไปจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ได้ถูกเติมกลับเข้าไปพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งปีนี้อย่างแน่นอน กลุ่มสามมิตรยังคงยืนยันทำงานการเมืองในนามพรรคพลังประชารัฐต่อ แม้จะมีบางส่วนแตกออกไปแต่ไม่มีใครกลับพรรคเพื่อไทย เลือกตั้งบัตรสองใบใช่ว่าเป็นคุณกับพรรคเพื่อไทยจนสามารถสร้างปรากฏการณ์แลนสไลด์เสมอไป เพราะเอาเข้าจริงคะแนนพรรคของพรรคระบอบทักษิณนั้นไม่ได้เหนือกว่าพรรคการเมืองลำดับที่สองชนิดทิ้งไม่เห็นฝุ่น การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พลังประชาชน สิบสองล้านสามแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสาม คะแนน ประชาธิปัตย์ สิบสองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสี่ คะแนน ชาติไทย หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสอง คะแนน การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อไทย สิบห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คะแนน ประชาธิปัตย์ สิบเอ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ คะแนน ภูมิใจไทย หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง คะแนน การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อไทย เจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหก คะแนน พลังประชารัฐ แปดล้านสี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน อนาคตใหม่ หกล้านสามแสนสามหมื่นหกร้อยสิบเจ็ด คะแนน ประชาธิปัตย์ สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้า พันสามร้อยห้าสิบแปด คะแนน ภูมิใจไทย สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คะแนน จะเห็นว่าการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคเพื่อไทยมีคู่แข่งมากขึ้น มีพรรคสามารถทำคะแนนพรรคเกินหลักล้านเสียงได้ถึง หก พรรค จากปกติที่ทำได้เพียง สาม พรรคเท่านั้น และพรรคลำดับที่สาม ทำได้เพียงล้านเศษๆ หนำซ้ำพรรคพลังประชารัฐมีคะแนนพรรคมากกว่าพรรคเพื่อไทย นี่คือสถิติที่ขัดขวางการทำแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทย หากพรรคพลังประชารัฐก้าวไกลประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย สามารถรักษาฐานคะแนนเดิมของตัวเองไว้ได้ แลนสไลด์จริงๆนะ อุ๊งอิ๊ง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ